ตัวอย่างที่3นะครับโจทย์ถามว่าพฤติกรรมการชมข่าวจำแนกตามอายุเนี่ย อายุจะมีความสัมพันธ์กับพฤติกรรมการชมข่าวหรือไม่นะครับมันก็มีอายุกับ การดูนะครับ จำนวนคนทั้งหมดข้อนี้โจทย์กำหนดมา400คนนะครับ โจทย์ให้หา400คน ตามตารางนะครับรวมกันแล้วได้400นะครับ ขั้นแรก กำหนดสมมติฐานก่อน S0 เนี่ยจะใช้คำว่าไม่มีนะครับ H1 จะใช้คำว่ามี S0 ถ้ามันเป็น2ด้านแบบนี้นะครับก็คือ มี พฤติกรรมการชมข่าวกับอายุนะครับ S0 จะใช้คำว่าไม่มี H1 จะใช้คำว่ามีนะครับตารางนี้มีอยู่2แถวนะครับนี่แถวที่1แถวที่2หลักที่1หลักที่2หลักที่3หลักที่4นะครับแถวมีอยู่2แถวหลักมีอยู่4หลักแถวนี่จะใช้ตัว R หลักเนี่ยเราจะใช้ตัว C นะครับ ขั้นแรกก่อนสถิติที่ใช้ในการทดสอบนะครับ I ตั้งแต่1ถึง R คูณกับ C นะครับ OIJ ลบ EIJ หาร EIJ นะครับ OIJ ตัวที่1ก็คือแถวที่1หลักที่1ได้45แถวที่1หลักที่2แถวที่1หลักที่2ได้50แถวที่1หลักที่3ได้55แถวที่1หลักที่4ได้10แถวที่2หลักที่1ได้80แถวที่2หลักที่2ได้65แถวที่2หลักที่3ได้70แถวที่2หลักที่4ได้25นะครับก็ได้ OIJ เรียบร้อย ต่อไป EIJ นะครับ EIJ จะเอาผลรวมแถวที่1หลักที่1หาร400นะครับ อันนี้แถวที่1หลักที่2แถวที่1หลักที่1แถวที่1หลักที่2แถวที่1หลักที่3แถวที่1หลักที่4นะครับ160 125 160 115 160 125 160 35นะครับ แถวที่1แล้วก็แต่ละหลัก หารด้วย400โทษไม่400อย่างนี้ ก็จะได้แต่ละตัวมา ต่อไป 80 80 อยู่ตรงนี้ 80 คือแถวที่ 2 หลักที่ 2 แถวที่ 2 หลักที่ 2 240คูณ125 ต่อไป 65 65 อยู่นี่ แถวที่ 2 หลักที่ 2 แถวที่ 2 หลักที่ 2 ต่อไป 70 แถวที่ 2 หลักที่ 3 แถวที่ 2 หลักที่ 3 นะครับหาร 400 ต่อไป 25 25 แถวที่ 2 หลักที่ 4 แถวที่ 2 หลักที่ 4 นะครับ ก็จะได้ EIJ อันนี้ก็เหมือนเดิม OIJ ลบ EIJ หารด้วย EIJ 45 ลบ 50 ทั้งหมดยกกำลัง 2 หาร 50 45 ลบ 50 เหลือ 45 ลบ 50 เหลือ ลบ 5 ลบ 5 กำลัง 2 ได้ 25 เอาไปหารกับ 50 นะครับ ได้ 0.05 อันนี้ก็เหมือนกันที่เหลือก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็เอามา บวกกัน ครับ ค่า สถิติเราก็จะได้ 4.14 ได้ค่าสถิติแล้ว ข้อต่อไปก็มากำหนดระดับนัยสำคัญกำหนดระยะสำคัญได้ 0.10 นะครับ ขอบเขตการปฏิเสธ ค่าวิกฤตเราจะใช้ ค่าระดับนัยสำคัญ ข้างหลังเป็น r ลบ 1กับ c ลบ 1 r คือแถว แถวมีอยู่ 2 แถว ก็ได้2ลบ 1 c คือหลัก หลักมีอยู่ 4 หลัก ก็ได้4ลบ1นะครับ2ลบ1เหลือ1 4ลบ1เหลือ3 1คูณ3ได้3นะครับ ที่ระดับนัยยะสำคัญ 0.10 โทษ 0.10 กับ 3 ก็ไปเปิดตารางค่าไคสแควร์ ที่ 0.1 กับ 3 นะครับ 0.1 กับ 3 ได้ 6.2614 6.2614 ไปโทษ 2514 6.2514 6.2514 แต่ค่าสถิติเราได้อยู่ 4.14 4 มันน้อยกว่า 6 ก็ไปทางด้านซ้ายก็ตกด้านนี้ ตกส่วนนี้ก็คือยอมรับ S0 ก็มาอ่านตรง S0 อายุไม่มีความสัมพันธ์กับการชมข่าว เพราะฉะนั้น ยอมรับ S0 ก็คืออายุไม่มีความสัมพันธ์กับพฤติกรรมการชมข่าวที่ระดับนัยสำคัญ 0.10 นะครับ ย้ำนะครับ H0 จะใช้คำว่าไม่มี H1 จะใช้คำว่ามี